ไตรภูมิ จิตรกรรมฝาผนังวัดช้างใหญ่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภาพจิตรกรรมนี้สันนิษฐานว่าเขียนขึ้นในสมัยช่วงอยุธยาตอนปลาย ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ราวพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง และต่อมาภาพบางตอนได้ถูกซ่อมแซม สมัยรัชกาลที่สามถึงที่สี่ จิตรกรรมที่วัดช้างใหญ่ประกอบด้วยภาพสำคัญสี่ชุด คือไตรภูมิ มารผจญ เทพชุมนุม และทศชาติ โดยเขียนไตรภูมิไว้ด้านหน้าพระประธาน และมารผจญเขียนไว้ด้านหลังพระประธาน ที่แปลกตาและก็แปลกใจก็คือว่าวัดอื่นมีคตินิยม มักเขียนภาพมารผจญไว้ด้านหน้าพระประธาน ส่วนด้านหลังจะเขียนไตรภูมิ ในว่าช่างอาจจะสื่อเหตุการณ์ความหมายของมารผจญและมารวิชัยให้ต่อเนื่องกัน ส่วนการแสดงออกของภาพตัวละครในจิตรกรรม ยังคงรักษารูปแบบจิตรกรรมประเพณี เช่นการแสดงท่านาฏลักษณ์ และการเขียนตัวละครแบบในอุดมคติ ภาพจิตรกรรมที่วัดช้างใหญ่นี้ เป็นผลงานที่น่าแปลกตาและก็น่าชื่นชม เป็นวัดที่มีคนนิยมไปชมกันมาก เรียกว่าเป็นอันซีนเลยก็ว่าได้